สวัสดีครับพี่ออม
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอถามข่าวเลยละกัน
อะไรล่ะจ๊ะ
<laughs> ชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
โอ้หลังแต่งงานเลยเหรอ
เออหลังหลังเลยหลังมั่นเลยหลังมันหลังมั่นหลังมั่นเป็นไงบ้าง
<laughs> หลังบ้านก่อนละกัน โอเคนะ
โอเคยังไง
เอ้ยดีขึ้นน่ะ
ดียังไงอ่ะจากจากเดิมก็ดีอยู่แล้ว
แสดงว่าได้อยู่แล้ว แต่เราไม่รู้สิ
อืม
อันนี้รู้สึกส่วนตัว รู้สึกว่าแบบ มัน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 มีความรู้สึกแบบอะไรที่มัน happy ขึ้นไม่รู้บอกไม่ถูกอะ
จริงๆแล้วทุกอย่างมันเหมือนเดิมไหมพี่ออม
ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันเหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกของเรากับเขามั้ง
อืม
ซึ่งพี่โด่งเขาก็พูดเหมือนกันว่าแบบมันมีความห่วงกันมากขึ้น มันนึกถึงมากขึ้นน่ะ
อ๋อ
เออ อันนี้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้มาไงเหมือนกันน่ะ แต่เหมือนแบบ พอเรามั่นเรารู้สึกแบบเฮ้ยมั่นกันแล้วอะ
อืมมันรู้สึกว่าเป็นแบบ
เดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้วอะ
อืมมันรู้สึกว่าเหมือนว่าเป็นของ
เออ
มันคือคู่กันจริงๆแล้วจริงๆอะไรอย่างงี้
เออคือมันก็เลยแบบรู้สึกเป็นห่วงมากขึ้น
เรามั่นใจเขาขึ้นมากขึ้นมากเหรอ
มั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้น คือปกติก็มั่นใจอยู่แล้ว แต่แบบ
อืม
พอแบบเรามั่นกันแล้วเราแบบเออจะแต่งงานกัน มันก็รู้สึกแบบมั่นใจเพิ่มมากขึ้นอีก แล้วตัวเขาเองก็แสดงอะไรให้เราเห็นหลาย ๆ อย่างว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยเป็นห่วงนะ ดูแลมากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่โด่งเป็นยังไงบ้าง
พี่หนุ่มสบายด
เอีอ
งานก็เยอะเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่างานเขางานเขาหนักเหมือนกันช่วงเนี้ยเราก็แบบออกต่างจังหวัดบ่อย เราก็แบบจะโทรเช็คตลอดเอ้ยพี่ถึงยังอะไรเงี้ย
เป็นเพราะเป็นห่วงไม่ได้ห่วง
ข้าวหรือยังเป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วง ไม่ต้องห่วงหรอกเออสามพฤศจิค่ะ
เออ แล้วแต่งวันไหนอ่ะพี่ สามพฤศจิกายนนี้
อันนี้ confirm ละ
confirm แล้วไปดูฤกษ์ดูยามเรียบร้อยแล้ว
ใช่ confirm ละ เรียบร้อย
สินสอดยังไง
อันไหนทำไมล่ะจ๊ะ
อยากจะรู้ว่าทรัพย์สินเนี่ยชอบจริงๆเลยคนรวยเนี่ย
ทรัพย์สิน
ยังไงพี่
เขาก็ให้มาไง
เท่าไหร่เท่าไหร่ทรัพย์สินสอดประมาณเท่าไหร่
อ๋อวันนั้นเหรอ วันนั้นก็เอ่อที่มีก็คือมีเงินสดสี่ล้านมีทองยี่สิบบาท
อืม
แล้วก็มีเครื่องเพชรเครื่องทองอีกอย่างละชุด
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็มีบ้านเอ้ยไม่ใช่คอนโดเออ
คอนโด ที่ที่ที่ว่าที่ทำงานอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ แล้วเนี่ยเขาช่วงนี้เขาก็ให้แหวนเพิ่มมาอีกวงหนึ่งคือมีแหวนมาแล้วก็มีแหวนมาอีกวงหนึ่ง
อ้าวโหย มีอีก
มีอีกวงหนึ่งคือกลัวเราซุ่มซ่าม
<laughs> กลัวหาย
<laughs> คุณน้องเขาแบบแหวนแพงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ช่วยกรุณาแบบว่าใส่แหวนเล็ก ๆ ออกไปข้างนอกดีกว่าอะไรเพราะเราซุ่มซ่ามมากไง
ครับผม
แหวนแหวนเราได้ตอนนั้นหนึ่งจุดหกกะรัต
ครับอืม
เขากลัวเราทำหลุดหาย
หายเป็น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 แหวนในนี่นะเป็นแหวนตัวหลอกก่อน
เออแหวนตัวไม่ไม่ไม่ตัวหลอกอันนี้ อันนี้เขาให้มาใส่แต่ว่าคือตอนนี้วันนี้ออกงานก็ใส่สองอัน
อ่ะตัวนี้ ใส่สองอันโอ้โหบอกอีกทีแล้วกันนะพี่ตอนนี้อ่าวันแต่งกำหนดวันแต่งหน่อยแล้วกันที่ไหนอะไรยังไง
เออ ค่ะ สามพฤศจิแต่สถานที่อ่ะบอกได้จริง
ทำไมอ่ะ
เขาให้อุบไว้ก่อน
อ๋ออุบไปก่อน
ฉันอยากบอกมากเลยอ่ะ